สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู Samsung Galaxy Z Fold สี่ นะครับ อาอาการก็คือพับดับนะครับ แต่เครื่องนี้จอดับมาเลยนะครับ อาการแรกๆก็คือนะครับ พับแล้วดับหรือพับได้ครึ่งหนึ่งแล้วดับนะครับ สาเหตุเกิดจากแพนะครับอ่านะครับ แพมันมีปัญหานะครับ แกะฝาหลังนะครับ รุ่นนี้ต้องแกะออกหมดนะครับ แกะฝาหลังแล้วก็ขันน็อตทุกตัวนะครับ เทคนิคการทำงานของผม อ่าผมจะยกออกหมดนะครับ อ่าตอนก่อนอื่นก็ยกที่ประกบบอร์ดนะครับ แล้วก็ถอดสายแฟร์ทุกอย่างออกนะครับ กาวกันฝุ่นก็ต้องติดกล้องไว้นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตยึดบอร์ดนะครับ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ดึงซ็อกเก็ตออกให้หมดนะครับ ดึงแพรต่อนะครับ จากนั้นนะครับใช้แหนบนะครับ ค่อยๆงัดงัดขึ้นมานะครับ งัดบอร์ดขึ้นมานะครับ เอาบอร์ดออกนะครับ แล้วก็รักษาไว้อย่างดีนะครับ ทีนี้มาแกะหน้าจอนะครับ ใช้ความร้อนนะครับ วางร้อนนะครับ ผมจะวางร้อนแล้วก็แกะที่เตาร้อนเลยนะครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วก็แปะเทปเหมือนเดิมครับ กล้องหน้านะครับ แล้วก็ขันที่ประกบบอร์ดนะครับ มันจะมีซิงค์ประกบบอร์ดเป็นยางนะครับ ยางเล็กๆนะครับ ขันน็อตออกให้หมดนะครับ น็อตพวกนี้อ่ามันเท่ากันหมดนะครับ ไม่ต้องแยกก็ได้นะครับ แต่น็อตบอร์ดมันจะเป็นสีดำนะครับ น็อตจับบอร์ด จากนั้นก็ถอดซิงค์ประกบบอร์ดออกมานะครับ เอาสายแพรออกนะครับ สายแพรที่ติดกับบอร์ดนะครับ เราจะแงะบอร์ดออกมานะครับ เพื่อที่ว่าเวลาแกะจอด้านหน้านะครับ จอใหญ่มันจะง่ายนะครับ ง่ายในการใส่น้ำยานะครับ มันจะมีรูนะครับ รูหลายๆรูนะครับ ถ้าเราเอาบอร์ดออกมานะครับ เอาซิงค์ครอบบอร์ดด้านล่างนะครับ ออกนะครับ เพื่อที่จะยกบอร์ดอีกฝั่งนะครับ บอร์ดฝั่งนั้นเอาออกแล้วนะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังนะครับ ชุดสัญญาณ ระวังมันขาดครับ จากนั้นก็แงะจากด้านล่างนะครับ ไปด้านบนนะครับ ค่อยๆนะครับ เมื่อเอาออกแล้ว จากนั้นก็มาเอาขอบออกนะครับ ขอบตรงตัวนี้มีขายนะครับ ขอบตัวนี้นะครับ บางทีถ้ามันแน่นเกินไปนะครับ มันก็อาจจะหักหรือแตกได้นะครับ อย่างเช่นกรณีเครื่องนี้มันมีอีกผังนะครับ ที่มันยึดแน่นมากเลย มันก็เกิดอาการชำรุดนะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย กว่าบาทขอบข้างนะครับ ไม่แพงนะครับ จากนั้นก็ดึง ที่ล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่น้ำยาแล้วก็ดึงใส่แหนบ งัดนะครับ แล้วก็มือดึงนะครับ ระวังอย่าให้มันโดนจอนะครับ เพราะจุดนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อออกทั้งสองข้างแล้วก็ เอาขอบออกนะครับ ใส่น้ำยาใส่ไปเยอะๆก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวจอจะเสียครับ เพราะ จอตัวนี้เป็นจอ อะโมเลด นะครับ มันน้ำยา มันกันน้ำกันอะไรอยู่แล้วนะครับ น้ำยาไม่สามารถเข้าถึงเนื้อจอได้นะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ จากนั้นใช้ มือเนี่ยค่อยๆลูดนะครับ เพราะว่าเรา ทำไมถึงใช้มือนะครับ เพราะว่ามันมันจะรู้สึกได้ถึงความแรงนะครับ ว่าเราจะเอา แรงเบาแค่ไหนนะครับ ถ้าใช้ เหล็กหรือพลาสติกพวกนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าน้ำหนักมือเราเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันงัดออกยากนะครับ ผมก็ใช้ นะครับ ใช้เหล็กค่อยๆแงะขึ้นไปนะครับ จากนั้น เมื่อเอา ขอบข้างออกแล้วนะครับ ก็ ใช้น้ำยาเยอะๆนะครับ แล้วก็สอด อ ที่ปาดกาวนะครับ ผมเรียกว่าที่ปาดกาว แผ่นบางๆนี้หาได้จากที่ไหนก็คือ แผ่นฟิล์มนะครับ เวลาเราซื้อฟิล์มมาแล้วนะครับ อย่าไปทิ้งครับ เก็บไว้นะครับ หาตัวที่บางที่สุดนะครับ ไว้ แกะจออย่างนี้นะครับ ก็ มันจะได้ง่ายนะครับ ง่ายต่อการแกะ ผมจะไล่แกะจากด้าน ด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้าง ด้านที่มันไม่มี ไม่มีแพจอนะครับ แล้วก็ไล่ๆๆแล้วก็สังเกตดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ ว่ามันถึงแพหรือเปล่านะครับ ถ้ามันถึงก็เบาๆนะครับ น้ำยาใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่ามันแทงไม่ลื่นแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปนะครับ ถ้าแทงเข้าไปแล้วมันฝืดมันอะไรนะครับ อ่าอย่างอย่างนี้นะครับ จอพวกนี้ไม่ไม่เสียง่ายนะครับ จอพวกนี้นะครับไม่เสียง่ายนะครับ แต่อย่างแงะ สูงเกินไปนะครับ ต้องดูจังหวะมันด้วยครับ จอพวกนี้ไม่เสียง่ายนะครับ จอที่จะเสียนะครับ ก็คือตอนที่เราแกะขอบนะครับ แกะขอบบางทีไปโดนตรงบริเวณตรง ข้างๆนะครับ ตรงข้างๆตรงตรงบริเวณพับนะ ก็เสียได้นะครับ ใส่น้ำยาเข้าไปครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ดูสายแพรด้วยนะครับ หลุดแล้วครับ เห็นไหมครับ ที่จริงกาวมันก็ไม่เยอะหรอกนะครับ เพียงแค่ว่า เขาติดเทปสองหน้านะครับ ไม่ใช่กาวนะครับ จอพวกนี้ติดเทปสองหน้านะครับ หรือเขาเรียกว่ากาวนั่นแหละ ที่จริงเราใส่ เทปสองหน้านะครับ แต่อย่าติด สาม เอ็ม นะ มันยึดแน่นเกินไปนะครับ เวลาแกะมันยากนะครับ มันจะทำให้จอเสียนะครับ ติดกาวกันหน้าจอที่ เราติดให้ลูกค้าทั่วไปแหละครับ เพราะว่าระบบจอตัวนี้มันจะ ดูดนะครับ มันจะดูด มันจะ มันจะไม่หลุดนะครับ เอาง่ายๆ แต่ต้องยึดแน่นนะครับ ต้องยึดให้มันแน่นนะครับ จากนั้นมาแกะฝั่งนี้อีกนะครับ ผมก็จะเอาบริเวณตรงหัวตรงกล้องก่อนนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ เพราะว่าจุดนี้มันไม่มีสายแพรแล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับ ส่วนผังที่มีสายแฟนะครับ ผังนี้นะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ระวังนะครับ เห็นไหมครับ ผม จะยังไปไม่ถึงนะครับ ผม ผมจะมาถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ ดูว่าแพมันอยู่ตรงไหนนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ ค่อยๆปาดนะครับ หรือบางเครื่องมันก็จะหลุดไปเลยนะครับ แต่เครื่องนี้ยอมรับว่าแน่นมากนะครับ แน่นมากเลยครับ ตรงกลางไม่มีแพรอยู่แล้วครับ ตรงกลางนะ นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ แต่ตรงบริเวณ ตรงนี้ระวังนะครับ ดูไปด้วยนะครับ กลัวว่ามันไปปาดโดนสายแพรนะครับ ก็คือต้องได้เปลี่ยนจอใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ ทำแค่ ราคาพันสองพันนะครับ ต้องไปซื้อจอแปดเก้าพันหลักหมื่นนะครับ ก็คือถ้า ถ้าลูกค้าเข้าใจก็ดีนะครับ แต่บางคนนะครับ เรา เราก็ทำงานอย่างนี้นะครับ ทำยากนะครับ ไม่ใช่ว่ามันง่ายนะครับ เป็นงานละเอียดมากๆเลยนะครับ ถ้าพลาดนิดเดียวก็คือต้องได้จอใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ค่อยๆไล่นะครับ เมื่อดูดูผมส่องอ่ะ ยังไงหลุดแล้วครับ จากนั้นผมก็จะขันน็อตนะครับ ขันน็อตนะครับ ขันแค่ตัวสีขาวนะครับ สีดำไม่ต้องขันนะครับ สีดำไม่ต้องขันนะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะมีน็อตแค่อ่าสองตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สีดำไม่ต้องขันนะครับ ขันออกเพื่อจะเอาเพื่อจะดูสายแพนะครับ ที่จริงตัวนี้เสียแค่ด้านบนด้านเดียวนะครับ สายแพขาดนะครับ จากนั้นก็ดึงนะครับ ดึงเทปนะครับ ที่มันอุดไว้นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ ใช้แหนบนะครับ ใช้แหนบ ใช้แหนบกรีดกาวนะครับ ตรงนี้มันจะมีกาวยึดไว้นะครับ กาวยึดไว้ นะครับ กรีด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 ออกนะครับ เพื่อให้เอาสายแพนะออกมาง่ายนั่นแหละนะครับ เมื่อเอาออกมาแล้วนะครับ <coughs> ดูมาร์กนะครับ เพราะว่า ผมเคยใส่ผิดนะครับ อันนี้ผมเองนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยใส่หรือเปล่า ต้องได้แกะจอใหม่อีกนะครับ มันเสียเวลานะครับ เอาออกแล้วก็เอาตัว ตัวใหม่ใส่ ให้ <coughs> ให้เหมือนตอนที่เราเอาออกนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีสายสั้นสายยาวนะครับ แพรมันเท่าๆกันนะครับ มัน มันจะยาว นิดนึงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดูต้องดูให้ออกนะครับ แล้วก็ระวังอย่าใส่ผิดด้านนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ จะยึด ยึดข้างหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ให้มันเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ยึดข้างหนึ่งนะครับ น็อตสองตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นผมก็จะพับนะครับ เห็นไหม พับ พับให้มันเข้าที่นะครับ แล้วก็กดแพลงนะครับ ใส่ นะครับ ต้องได้พับนะครับ ไม่งั้นมันไม่เข้าที่นะครับ เพื่อที่จะกดสายแพให้มันลงร่องนะครับ จากนั้นก็ยึดน็อตนะครับ มาดูฝั่งนี้อีกนะครับ ฝั่งนี้เป็นสายแพยาวนะครับ ตัวนี้รับรองว่าไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ฝั่งนั้นน่ะ ต้องดูให้ดีมากๆเลยนะครับ ก่อนผมจะตัดคลิปนี้นะ ผมก็เคยทำพลาดมาแล้วนะครับ ประมาณสองเครื่องนี่แหละ ใส่แพผิด อ่าไม่ใช่ใส่แพผิด ใส่แพผิดด้านกลับด้านนะ พอใส่แพกลับด้านแล้วก็ มาใส่อีกรอบสองก็คือ ฝั่งสั้นฝั่งยาวอีก ก็ต้องได้มารื้อสองครั้งนะครับ แต่ยังดีที่กาวยังไม่แห้งนะครับ จากนั้นผมก็จะทำเหมือนเดิมครับ ใส่อีกฝั่งก่อนนะครับ ใส่อีกฝั่งแล้วก็ขันดูน็อตทุกตัวนะครับ ว่ามันแน่นหรือไม่แน่นนะครับ เมื่อได้แกะออกมาแล้วก็ขันให้ลูกค้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพับเข้าให้แพรมันลงร่องก่อนนะครับ แล้ว ถ้ามันไม่ลงก็พับนะครับ พับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ พับอย่างนี้มันจะขันง่ายนะครับ เมื่อแพรลง ลงร่องของเขาแล้วมันจะขันง่ายนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ตรวจดูน็อตแต่ละตัวด้วยนะครับ เมื่อเราแกะออกมาแล้ว เพราะว่าบางทีเครื่องใช้งานนานไปนะครับ อาจจะมีน็อตหลวมน็อตอะไรบ้างนะครับ ขันให้ลูกค้าให้มันแน่นๆเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้แกะ นะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมา ติดนะครับ ติดเทปนะครับ ติดเทป หน้าจอนะครับ อขออภัยครับ มาเก็บกาวนะครับ เก็บขอบๆนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ ฟันธงได้นะครับ เพราะว่าสายแพรมันขาดนะครับ มันมีรอยร้าวนะครับ แต่มีแค่ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งชุดนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าใช้งานนานๆไปตัวนี้อาจจะขาดได้นะครับ จากนั้นผมก็จะ ติดเทปสองหน้านะครับ ติดเทปหน้าจอนะครับ เพื่อล็อกจอไว้นะครับ ติดตามร่องเก่านะครับ ที่ โรงงานเขาติดมาให้นะครับ หรือจะติดเยอะๆก็ได้นะครับ แต่ระวังอย่าให้มันโดนสายแพร จอนะครับ เวลาแปะเข้าไปนะครับ มันจะทำให้การใช้งานหรือว่าจอมีปัญหานะครับ จากนั้นผมก็จะสีกออกนะครับ แล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ผมก็ติดก็เยอะพอสมควรนะครับ อย่างนี้ก็ยึดแน่นแน่นอนครับ วิธีใส่นะครับ ผมก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับ ดึงสายแพร ในหน้าจอออกนะครับ ให้มันตรงร่องนะครับ ใส่อีกฝั่ง ใส่ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะประกบบอร์ดนะครับ ประกบบอร์ด ขันน็อตยึดบอร์ดนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีนะครับ ประกบซิงค์นะครับ พวกรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่ ประกบซิงค์ ให้ครบนะครับ มันจะ เปิดขึ้นแล้วก็ดับนะครับ เหมือนจอมืดไปเลยนะครับ ขึ้นขึ้นแต่ตอนแรกขึ้นแค่ซัมซุงนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้ว่าบางท่านเอ้ย เราซ่อมจอไปไม่ดีหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ตอนลองนะครับ ต้องประกอบให้หมดนะครับ เปิด มาแค่ขึ้น โลโก้แล้วก็เราก็รู้แล้วว่ามันโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตนะครับ ประกบซิงค์ให้หมดนะครับ ตัวไหนที่ ขันออกสุดท้ายนะครับ ก็ประกอบเขาก่อนนะครับ ตัวไหนที่ขันออกก่อนก็ประกอบทีหลังนะครับ หรือจะใส่ฝั่งไหนก่อนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า มัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ สำคัญน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ เพราะว่า จะได้ยึดบอร์ดนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ แกะออกด้วยนะครับ แกะออกแล้วก็ติดไว้นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ทำความสะอาดครับ แล้วก็ ติดกาวนะครับ ติดกาว กาวที่ผมใช้จะเป็นกาวขาวนะครับ กาวขาวนะครับ ยึดขอบจอไว้นะครับ แล้วก็มันจะมีเทปสองหน้าที่ติดหน้าจอไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็ประกบจอ เล็กนะครับ ใส่ซิงค์ประกบเข้าไปนะครับ ซิงค์ล็อกไว้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ ประกบเข้าไปครับ เทปสองหน้าจะดูดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นมันเทปสองหน้าแบบนี้นะครับ ผมก็ใส่กาว ยึดไว้อีกรอบนะครับ จากนั้นมาเปิด เทสอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกเปิดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ขอบข้างนะครับ ระหว่างรอนะครับ ใส่ขอบข้างนะครับ ตัวนี้ขอบข้างพังนะครับ ขอบข้างพังนะครับ อ่ะ มาเทสดูนะครับ ลื่นปืดลื่นปืดนะครับ ที่จริงผมเทสแล้วนะครับ แต่ ลูกค้ามาเขาบอกให้เทสอีกนะครับ ก็ลองกล้องนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมก็ ใส่กาวนะครับ ตรงขอบนะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกลงไปนะครับ ใส่ให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ เกาะไว้นะครับ มันจะมีล็อกนะครับ ตรงยางที่ยึดไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วค่อยๆเอามือลูดลูดลูดนะครับ ยางตัวนี้มันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ถ้ากดไม่ลงแสดงว่าคนละฝั่งนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดครับ แล้วก็แปะเทปนะครับ ดึง ยึดไว้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็บอกลูกค้าไป สองชั่วโมงค่อยแกะนะครับ เพราะว่าให้กาวมันแห้งนะครับ ให้กาวมันยึดตัว นะครับ เครื่องของเราก็จะยึดติด นะครับ ขอบก็จะยึดติดกับ หน้าจอเลยนะครับ มันก็เรียบสนิทเลยนะครับ เห็นไหมครับ จอนอกจอในนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตอนแรกใช้ได้แค่จอนอกจอเล็กนะครับ มาเทสชาร์จครับ